สวัสดีครับ วันนี้มาดูออยดั้มซิ่งครับ วันนี้ไปกันน้าแซ็คครับ เปลี่ยนเฟืองใหม่ ว่าขึ้นไหวไหม โอ้ย เฟืองเนี่ย เฟืองพอดีแล้วแค่นี้ ไม่ตึงหรอกนะ วัดโลเท่าไหร่ โอ้ 1,000 กว่าเอง ของพี่ขึ้นเนี่ย 1,500 แล้วมั้ง
นี่ 1,000 เดียว 1,100
1,100 ของพี่อะปกติอะ 1,500 แล้วเหยียบนี่
ช้าหน่อย
พอดีเอารถใหญ่มา ตอนกลับก็ใส่ดินกลับเลย
ที่ไหน บ้าน
เออ ว่าจะเอาไปเทอยู่บ้านตาอีเที่ยวนึง แต่ดินกลัวแกไม่เอา แกจะหาแค่ดินทรายไง ก็เอาไปปูชั้นบน
ชาก ชากไม่ได้
เออ ช่วงกระชากอ่ะ ครับ อันนี้ก็รถดำกรีนครับ
นี่เฟืองอะไร แปด
ตัวนี้น่าจะ 839 อ่ะ
ไม่ 839 838
เออ ครับ น้าแซ็คก็ขับแบบนิ่มๆครับ ใจเย็น ใจเย็นเกิน นี่ถ้าพี่ขับนี่ถึงแล้วเนี่ย
หายหมด
แต่ก็เย็นอยู่นะแอร์
ไม่ได้ ตู้มันตัน ฝุ่นอ่ะ มันตันช่องระบายน้ำ จริงอ่ะ พอแม่งน้ำท่วมเต็มรถเลยเนี่ย
<laughs> พี่ล้างดิ พี่ถอดล้างดิ ทุกเดือนเลย พี่ถอดแล้วพี่เอาน้ำฉีด ฉีด
ล้างเองเลยวะ
ฉีด เออ ฉีดน้ำออก ถอดแบต ถอดอะไรออกเสร็จ ถอดเนี่ย ช่วงเนี่ยออก แล้วเอาน้ำฉีด
เห็นเขาขายมันไม่กี่บาทเอง น้ำยาล้างแอร์นะ ขวดละ 50 บาท
โอ้ มันล้างข้างในมองไม่เห็น คือถ้าถอดนี่มันต้องรื้อออกหมดเลยนะ คือต้องรื้อแล้วเอาออกมาล้างข้างนอก แต่ล้างไอ้แผงร้อนอะ แผงล่างอะ มันมองเห็นไง อันนี้ถ้าเอาฉีดไปเราเอาน้ำล้างไปหมดล่ะ มันก็กัดไปเรื่อย
ๆ ยิ่งเลย เป็นมีเนียม เกียร์ 2 เหมือนเกียร์ 1 เมื่อก่อน